สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องประเด็นที่หลายๆคนอาจจะยังสงสัยกันอยู่จาก Miss Marvel ตอนแรกก็คือ กำไลของ Kamala มาจากไหน อันนี้เนี่ยมันมี detail ที่ เราได้เห็นจากในตัวอย่าง แล้วก็จากใน episode แรกไปแล้ว ที่บอกว่ากำไลนี้มีประวัติที่มายังไง แม้ว่ามันจะยังไม่ได้เฉลยเต็มที่ในตัวซีรีส์ก็แล้ว เรามาลองดูกันดีกว่าว่าเราเจอข้อมูลอะไรบ้าง ก็อย่างที่เราเห็น ในตอนแรกที่เล่าไว้แล้วเนี่ยว่ากำไลเนี่ย ถูกส่งมา จากปากีสถาน โดย นานิเป็นคนส่งมา นานิก็คือคุณยายแม่ของ แม่ Kamala นั่นเอง อันนี้เนี่ย คือ เห็นว่าแม่ของ Kamala หรือมูริบ้าเนี่ยพูดถึงว่า แม่ของเธอเป็นคนชอบเก็บของเยอะๆ แล้วก็นี่ก็คือเป็นการพยายามส่งของ ที่ตัวเองเก็บไว้เนี่ยมาให้ลูกหลานก่อนที่ตัวเองจะแก่ตายไป แล้วก็อันนี้เนี่ยส่งมาเพราะว่าพี่ชายอาเมียของ Kamala เนี่ยกำลังจะแต่งงาน แต่คือพอ ตอนแรกเนี่ยปฏิกิริยากับของอื่นก็ไม่เท่าไหร่หรอก เพราะ Kamala ก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นของขยะมันไม่ได้มีอะไรยกเว้นไอ้กำไลอันเนี้ยที่ Kamala หยิบขึ้นมา แล้ว Kamala ก็ บอกว่ามันสวยใช่ไหมแต่ว่าแม่ของเธอเนี่ย ก็ได้ สังเกต ว่ามีอาการผิดปกติ แล้วก็คือบอกว่าเนี่ย กำไลนี้ก็เป็นขยะอย่าไปยุ่งกับมัน แล้วก็เก็บแล้วก็เอามันไปเก็บไว้ที่ห้องเก็บของ อันนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าใน comic เขาพูดถึง ที่มาของกำไลนี้ว่าเป็นยังไง ใน comic เนี่ย ตัวกำไลนี้เป็นกำไลของไอชา เป็นยายของแม่ Kamala แล้วก็คือมันเป็นกำไลธรรมดาแหละ เพียงแต่ว่ามันเป็นสมบัติไม่กี่ชิ้นที่ ตัวไอชาเนี่ยเก็บไว้ในขณะที่ เธอกำลังอพยพออกจากอินเดียไปยังปากีสถานในเหตุที่เขาเรียกว่าเป็น partition เป็นการแยกพรมแดนระหว่างปากีสถานและอินเดีย อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องเล่าประวัติหน่อย เพราะว่าคิดว่าในซีรีส์เนี่ยน่าจะมีพูดถึงประเด็นนี้อีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่ เป็นเนื้อเรื่องที่ดำเนินในปากีสถาน หรือว่าที่จะมาถ่ายในไทย ก็ การแยกดินแดนของอินเดียเนี่ย เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด หลังจากที่ สหราชอาณาจักร ตัดสินใจถอนตัวออกจากการปกครองอินเดีย แล้วก็คือให้ อินเดียเนี่ยเป็นอิสระแล้วก็คือปกครองตัวเอง อันนี้ทำให้เกิดการแตกแยกระหว่างประชากร ส่วน จะเรียกว่าส่วนเล็กก็ไม่ใช่เกือบเกือบหนึ่งส่วนสี่ของอินเดียเนี่ยที่เป็นมุสลิม กับ รัฐบาลที่จะปกครองส่วนใหญ่โดยคนที่เป็นคนฮินดู อันนี้ก็เลยเกิดการแยกประเทศขึ้นมาหรือที่เรียกว่า partition partition ก็คือแปลว่าการแบ่งส่วน แล้วก็ปากีสถานเนี่ยถูกแบ่งเป็นสองส่วน เป็นปากีสถานแล้วก็มีอีสต์ปากีสถาน แล้วแต่ว่าไอ้ที่น่าสนใจเนี่ยคือดินแดนเนี่ยมันถูกอินเดียเสียบกลางเข้าไป ตรงกลาง แล้วก็แยกประเทศเป็นสองส่วนโดยที่ไม่มีชายแดนติดกัน ในขณะที่เกิด partition เนี่ยมันก็ก่อนที่จะถึงเวลาเส้นตายมันก็ มีผู้อพยพแบบว่าเป็นล้านๆคนเลยที่ทั้งที่เป็นชาวมุสลิม ที่อพยพออกจากส่วนที่เป็นอินเดียไปยังปากีสถาน แล้วก็ชาวฮินดู ที่อยู่ในปากีสถานอยู่ในเขตแดนที่กำลังเป็นปากีสถานเนี่ยย้ายกลับเข้ามาอินเดีย ด้วยความที่ มันมี conflict มีการกระทบกระทั่งทางศาสนากันอยู่แล้วระหว่างทั้งสองศาสนาเนี่ย ในการ อพยพมันก็เกิด เหตุที่แบบ โหดร้ายขึ้นน่ะมีการมีทั้งการทำร้ายกันมีทั้งการไล่คนที่จริงๆสมัยก่อนก็เคยเป็นเพื่อนบ้านกัน มีการ ทั้ง มีคนตายจำนวนเยอะมากเป็น ครึ่งล้าน ถึงล้านหนึ่งตามที่เขารายงานนะมีคนที่หายหายสาบสูญไปเยอะทั้งอาจจะถูกลักพาตัวหรือว่าเสียชีวิต หรือว่าอาจจะใช้โอกาสเนี่ยหายตัวไปจากการที่อยู่ในระบบครอบครัวที่ถูก กดขี่อยู่ แต่ว่าทุกประเทศที่หมายว่าทุกคนที่ย้ายไปอยู่ปากีสถานเนี่ย เขาจะมีเรื่องเล่าถึง partition เนี่ยคือจะมีคนที่รู้จักที่เคยถูกทำร้ายหรือว่าคนที่รู้จักถูกลักพาตัว คนที่รู้จักหายหายตัวไปแล้วหาไม่เจอกันอีก อันนี้คิดว่าส่วนนี้เนี่ยมันจะมี ความสำคัญกับเนื้อเรื่อง ใน Miss Marvel เพราะว่าใน comic ตัวไอชาเองก็คือ ตอนนั้นเนี่ยเธอกำลังท้อง ตัว อ่า ยายของ Kamala แล้วก็ เธอก็อพยพมา ปากีสถานพร้อมกับ กำไลซึ่งซ่อน เงินซ่อนสมบัติชิ้นสุดท้ายที่เธอมีอยู่แล้วกำไลเนี่ยก็คือถูกส่งต่อมาเรื่อยๆจนมาถึง Kamala แต่ว่ากำไลใน comic เนี่ย มันไม่ได้มีพลังพิเศษ ตอนนี้เนี่ย เรา เห็น ตอนที่ Kamala ใส่ กำไลหนแรกใน งาน Avenger Con เนี่ย เราจะเห็นว่าโลกของเธอกลายเป็นสีม่วง แล้วข้างหลังเนี่ยเราได้เห็นคนจำนวนมาก ที่อยู่ด้านหลังของเธอ อันนี้เนี่ยถ้ามองมองไปเราอาจจะยังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยคิดว่ามันคือความจำสุดท้ายของผู้ใส่กำไลคนก่อนก็คือไอชา และภาพที่เธอเห็นนั่นเนี่ยด้านหลังเนี่ยก็คือเป็นภาพของการอพยพของผู้อพยพในช่วง partition เราจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยมันมีเหมือนกับเป็นขบวนรถไฟที่มีคนอยู่ข้างบน ซึ่งถ้าเทียบกับภาพในช่วง partition ที่เขาถ่ายทำถ่ายเก็บไว้ได้เนี่ยมันจะมีบรรยากาศที่คล้ายกัน เดี๋ยวเราจะเอาภาพมาเทียบให้กัน แล้วก็คือในตัวอย่างของ Miss Marvel เนี่ยมันก็มีบางฉากที่เราได้เห็นการอพยพของชาวมุสลิมแล้ว เพราะฉะนั้นคิดว่าในตอนท้ายๆ โดยเฉพาะตอนที่สี่กับตอนที่ห้าที่ถ่ายทำในเมืองไทยเป็นปากีสถานเนี่ย เราน่าจะได้เห็นเรื่องราวอย่างนี้ มันถึงเป็น choice ที่น่าสนใจว่าทำไมเขาถึงเลือกอ่าผู้กำกับที่เป็นผู้กำกับสารคดีที่เกี่ยวที่เคยเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสิทธิสตรีของปากีสถานจนได้รางวัลออสการ์มาแล้วสองรางวัลเนี่ยมากำกับสองตอนนี้ ส่วนตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงสงสัยว่าเราจะได้เจอไอชาในเรื่องไหม อันนี้เนี่ยจริงๆเรายังไม่ได้เห็นไอชาแต่คือเราได้ยินเสียงเธอแล้ว ถ้าเป็นใครที่ติดตามทีวีสปอตทุกตัวเนี่ย มันจะมีทีวีสปอตหนึ่งที่เราได้ยินเสียงไอชาที่พูดทำนองว่าโลกเรามีหลายสิ่งที่ทำให้คนรู้สึกตัวเล็กไร้ค่าใช่ไหม แต่จริงๆพวกเราเชื่อมต่อกันแล้วก็คือมีความสำคัญกับคนที่มาก่อนหน้าเราหรือคนที่เป็นบรรพบุรุษของเราเนี่ย เดี๋ยวเอาคลิปให้ดู
The world has a way of making people feel small. But we are connected, each of us, to those who came before.
ส่วนตัวนักแสดงของไอชาเองเนี่ย จริงๆมีนักแสดงคนหนึ่งที่ cast แล้ว แต่ว่ายังไม่ถูกเปิดเผยบท แต่ว่าเราพอจะเดาได้แหละว่าน่าจะเป็นคนนี้ นั่นก็คือเมวิช ฮายาตเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงพอสมควรในปากีสถาน แล้วก็เธอก็ไปร่วมงาน premiere ด้วย แล้วก็ถ้าฟังเสียงเนี่ย เราคิดว่าเสียงของเธอเนี่ย match กับเสียงของไอชาที่เราเห็นใน trailer เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเธอน่าจะมารับบทเป็นย่าทวด เอ้ย ไม่ใช่ เป็นยายทวดของ Kamala ในช่วง flashback ที่เราจะได้เห็น อันเนี้ยก็น่าสนใจว่าคือประวัติของ Kamala เนี่ยจะถูกเล่าจนไปถึงยุคของย่า ยุคของยาย ส่วนตัวยายของ Kamala เองเนี่ยก็คือเรายังไม่ได้เห็นหน้าอย่างเป็นทางการ แต่ว่ามันมีก็มีตัวอย่างหนึ่งที่เราเห็นตัว Kamala แม่ของเธอแล้วก็ยายเนี่ยกอดกันในบ้านของ Kamala น่าจะเป็นบ้านที่ตัวนิวเจอร์ซีย์นี่แหละ คนนี้ก็เป็นดาราดังของปากีสถานที่ชื่อซามินาอามัด อันนี้ ก็ต้องมารอดูว่าเราจะเห็นอะไรกัน แต่ว่าคือมันน่าสนใจเนี่ยที่ตัวทีมงานเนี่ยเขาเลือก ดารานักแสดงที่ มีชื่อเสียงในปากีสถานเพื่อมารับบท ที่จริงๆอาจจะไม่ได้โผล่มาเยอะ แต่ว่ามีความสำคัญกับเนื้อเรื่อง โดยเฉพาะเนื้อเรื่องในส่วนของปากีสถานเนี่ย มันน่ามันน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าเขาใส่ detail ไป เพราะฉะนั้นเราน่าจะมาตามคนพวกนี้กัน แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ชื่อฟาวัดคาน ก็เป็นพระเอกชาวปากีสถาน แต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่มียืนยันบท แต่คิดว่า น่าจะมารับบทเป็นฮาซาน เป็นตาของ แม่ Kamala ส่วนเนี่ยที่หลายๆคนสงสัยคือว่าทำไมแม่ถึง ไม่อยากให้ Kamala มา ยุ่งอะไรกับกำไลเนี่ย อันนี้ หลายๆคนคิดว่า แม่อาจจะรู้อะไรสักอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับตัวกำไลนี้ ว่ามันอาจจะมีพลังหรือมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่อยากให้ลูกไปยุ่งเกี่ยว แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าไม่ใช่ คิดว่า มันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับประวัติของ ช่วง partition มากกว่า ก็คือ กำไลเนี่ยน่าจะเป็นของ ไอชาเป็นของยายทวด แต่ว่ามันถูกส่งต่อ มาให้ ตัวลูกหลานได้ยังไง แล้วก็อย่างที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้เนี่ยว่า ช่วง partition เนี่ยมันเป็นช่วงที่มีความทรงจำที่ทั้งเจ็บปวดและน่าอับอายของชาวปากีสถานหลายๆคน คิดว่าไอ้ประเด็นว่าทำไม กำไลเนี้ย ถึงไม่เป็นที่อยากพูดถึงของตัว มูนิบ้าเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่ามันมีความทรงจำที่ ไม่เจ็บปวดก็น่าอับอายเนี่ยอยู่กับ ตัวกำไลนี้ เราก็ต้องมารอดูกันแหละว่ามันคืออะไร เพราะว่าในตอนแรกเนี่ยมันยังไม่มีพูดถึง แต่ว่าเราก็น่าจะได้รับข้อมูลนี้เพิ่มใน ตอนสี่และตอนห้า เพราะว่าใน trailer เนี่ยมันมี ฉากที่เธอกลับไปปากีสถาน น่าจะเป็นฉากที่ไปค้นหาความเป็นจริงของประวัติครอบครัวเธอนี่แหละ ส่วนว่า กำไลนี้มีพลังหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เนี่ยเราเคยเดาไว้ในไลฟ์ตั้งแต่ตัวอย่างแรกของ Miss Marvel แล้วว่าเราคิดว่ากำไลเนี่ย ไม่ได้มีพลังในตัวเอง แต่มันเป็นกำไลที่เหมือนจะ ปลุกพลังในตัว Kamala ออกมา ก็คือ ให้นึกง่ายๆว่ามันเป็นเหมือนกับ Terrigen Mist แหละ คือถ้าจะถ้าจะพูดถึงว่า ตัวจุดกำเนิดของ Kamala ใน comic เนี่ยเป็น Inhuman แล้วก็คือพลังของเธอถูกปลุกมาโดย Terrigen เนี่ยกำไลนี่ก็อาจจะเป็นอะไรสักอย่างที่ทำกับ ดี เอ็น เอ ของคนในตระกูลเธอ ซึ่งอาจจะสืบมาจากการเป็น เราก็ไม่รู้อาจจะถูกดัดแปลง ดี เอ็น เอ โดยมนุษย์ต่างดาวหรือว่าอาจจะมีเชื้อสายมนุษย์ต่างดาวเองจากนอกโลกเนี่ยมา เพราะว่าจริงๆตัว กำไลเนี่ย มันทำให้เรานึกถึงกำไลสองอันก็คือกำไลของ ตัว Captain Marvel ของ Marvel เองใน comic ที่ใช้สลับร่างกับ Rick Jones เวลาแปลงร่างเวลาเปลี่ยนสลับที่กันเพื่อออกมาทำหน้าที่ฮีโร่กับ กำไลของเควซ่า ที่สามารถสร้าง มันคล้ายๆกันคือเป็นกำไลที่สามารถสร้าง พลังงาน มาใช้เป็นอาวุธหรือว่ามาใช้เป็นนั่นได้ซึ่งมันจะคล้ายๆกับพลังพริซึมของ Kamala เนี่ย แต่คือที่สำคัญคือเราคิดว่ากำไลเนี่ยไม่ได้มีพลังในตัวเอง เพราะไม่งั้นเนี่ยทุกคนที่ใส่กำลังก็จะมีทุกทุกคนที่ใส่กำไลเนี่ยก็จะมีพลังหมดถูกไหมแต่คิดว่ากำไลเนี่ยมันจะปลุกพลังได้ในคนบางกลุ่มเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมารอดูกันว่าในซีรีส์เนี่ยจะเฉลยไหมว่า กำไลนี้มาจากไหนแล้วทำไม Kamala เท่านั้นที่เราเห็นถึงใช้พลังจากมันได้ อันนี้เนี่ยเราคิดว่ามันก็คงจะเปลี่ยนแหละเพราะว่า เขาคงจะต้องการสร้างความเชื่อมกับ Captain Marvel เพื่อที่จะให้ต่อไป ยัง The Marvels ได้ เราก็คิดว่า อย่างน้อยๆกำไลเนี่ยก็น่าจะมีจุดกำเนิดที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งมีชีวิตที่มาจากนอกโลก เพราะงั้น ก็ต้องมารอดูติดตามรอดูกันต่อไปในตอนที่ สอง สาม สี่ ห้า หก เพื่อที่จะรู้ว่าเราจะได้รับคำเฉลยนี่ไหมแล้วก็นี่จะเดาถูกหรือเดาผิด ก็เดี๋ยวมารอดูกันแล้วก็เอาไว้ มาคุยกันใหม่ทุกวันพุธหลังจาก ที่ได้ดูตอนใหม่ของ Miss Marvel แล้วทุกวันพุธเวลา สองทุ่มครึ่ง แล้วเรามาคุยกัน สวัสดีครับ